สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาตามที่เราบอกไว้นะคะว่าไปโรงอาหารนะคะ เราจะกินอาหารอะไรโอ้กินสปาเกตตี้ดีกว่าเนาะต่อไปก็หยิบถาดนะคะ ทุกคนถาดนี้มันทำมาจากพลาสติกนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเหมือนเหล็กนะคะ แต่มันคือพลาสติกนะคะ สามารถทิ้งได้เลย จานแล้วก็กดน้ำก่อน แล้วก็เรามีปริศนาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ก็คือการหยิบช้อนโอ๊ยช้อนหล่นไปทั้งแผงเลยหยิบช้อนใส่ไปตรงนี้นะคะ เอาช้อนหรือส้อมใส่ไปก่อนก็ได้ นี่ค่ะเราจะเจอตัวอะไรพิมพ์มาได้นะคะ เหมือนใส่ชุดจีนตกปลาบอกได้นะคะ ว้าว ถ้าใครรู้บอกได้นะคะ แต่มันน่ารักสุดๆเลยใช่ไหมคะทุกคน ใครคิดว่าน่ารักกด1ใครคิดว่าไม่น่ารักกด2นะคะ ต่อไปเรากดเป็นช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่ก็แล้วกัน โอ๊ยโอ๊ยเราอิ่มแล้วนี่นาไปนั่งคุยกับเพื่อนดีกว่าโอ๊ยเราคุยด้วยสิเธอ โอ๊ยสิไม่ซูซี่ทำไมไม่บอกเราเลยอะโอ๊ยอันนี้เป็นสปาเกตตี้สินะ เอาเป็นสปาเกตตี้ก็แล้วกัน น่ากินจังกินช็อกโกแลตก่อนก็แล้วกัน อิ่มก่อนอ่ะคุณป้าขอนั่นหนูก็ได้ค่ะไอสปาเกตตี้แล้วก็ใส่เป็นซอสมะเขือเทศโต๊ะเต็มหมดเลยนี่นะโอ๊ยใครรู้ปริศนาอันนี้นะคะ เห็นเขาบอกว่ามันมีจะได้ของขวัญถ้าทำถูกคนบอกได้นะคะโต๊ะนี้ก็ใหญ่ไปเอ้ยขอนั่งด้วยไม่ได้อะฉันนั่งแล้ว โอ้ก็ได้เรานั่งตรงนี้ก็ได้ตั้งของตึ๊ดตึ๊ดนั่งกินอร่อยจังอร่อยจังน้ำเปล่าก็เย็นสดชื่น เดี๋ยว เอาอันนี้ไปทิ้งก่อนดีกว่า ทิ้งได้ไหมนะหรือให้ไปล้างเอาไปเก็บตรงไหนป้าคะเอาไปทิ้งตรงเอาไปเก็บตรงไหนเหรอคะเอาไปทิ้งได้เลยจ้ะหนูเอาไปทิ้งได้เลยจ้าใช่จ้าเอาไปทิ้งได้เลยโอ้ยงั้นก็กินแอปเปิลแล้วก็ขนมน้ำก็แล้วกันใกล้งั้นเราก็จะลาก่อนแค่นี้นะคะทุกคนแต่กินก่อนดีกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวกินก่อนดีกว่าอร่อยจังดื่มน้ำด้วยลาก่อนงั้นก็ลาก่อนแค่นี้นะคะบ๊ายบาย